ตอนพลังความร้อน
หืม น่ากินอ่ะ วิชีสเยิ้มเลย อืมอย่างนี้เราก็ต้องไปซื้อ ขนมปังกับชีสมาแล้วก็ ไปอ้อนให้พี่เมย์ทำให้ดีกว่า หอมไหม
อะไรอะ
ทำขนมปังให้กินหน่อยดิอยากกินกิวชีสอ่ะทำเป็นปะ
เฮ้ย
เนี่ย
แต่ห้องเราไม่มีนะเครื่องปิ้งขนมปังอะ
อ้าว
ไปกินข้างนอกเปล่า
ไม่เอาอ่ะซื้อมาแล้ว
เฮ้ยมันยากว่าวมันไม่มีจริงๆเนี่ย
ไปก็ได้
เฮ้ยรอเล่นรอเล่นมามามาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเขาหาก่อน เครื่องปิ้งขนมปังไม่มีอยากกินเลยนะ
อืม กิวชีส
กิวชีสเหรอ
อืมอืม
ครับ เจอละ
ฟอยล์เนี่ยนะ
แล้วก็นี่
เตารีด
yes
เตารีดมันไม่ได้รีดผ้าเหรอ
ฮะ
มันไม่ใช่ผ้านะ
วิวไม่รู้อะไรซะละ
อ่ะ
มันเตารีดเนี่ยนอกจากจะรีดผ้ามันยังทำอย่างอื่นได้ด้วย
ทำอะไรอะทาบหน้า
อยากรู้วะ อาบหน้า ตรงไหนวะ ขั้นแรกเลยครับเราต้องฉีกฟอยล์ก่อน
อืม
วัดก่อน
โอ้โห
เฮ้ยต้องให้พอดีขนมปังปึ๊บ เข้าไปสองเท่าขนมปัง ประมาณนี้
โห
ฉีกฟอยล์ก่อน
ใช่ปะเนี่ย
จริงเอาไม่เชื่ออีก เดี๋ยวหาว่าเขาโม้ ครับแล้ว โอเค เราใช้ด้านนี้ปั๊บโอเคนะ
โอเค
คราวนี้ก็หยิบขนมปังมา2แผ่น
อืม
จะเอากี่แผ่น
สองก็พอ
หมดเลยไหม
แล้วใส่หมดเลยก็ได้
ไม่เผื่อเราเลยเหรอ นี่2แผ่น
อืม
และนี่คือชีสเดี๋ยวเราใส่ชีสเข้าไปเพราะว่ามันคือ grilled cheese
ใช่
ใช่เปล่า
อืม <laughs> มันจะได้ไหมเนี่ย
เชื่อดิ
แล้วเตอรี่มาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย ประกบด้วย
<laughs> รายละเอียด ปั๊บ
อืม ทำได้จริงอ่ะ
ทำได้จริงสิคะ
เตารีดเนี่ยนะ
เตารีดนี่แหละค่ะ
จะไปทำยังไง
เดี๋ยววิวคอยดูแล้วกัน เราต้องปรับเตารีดนี่ไม่ร้อนเกินไป
อืม
ร้อนพอดีพอดี เข้าใจ
เข้าใจแล้วแหละแต่
เราต้องทำอะไรมันพอดี เหมือนวิวนี่แหละพอดีกับเขาเลย
เอา
เราใช้เวลาข้างหนึ่งก็ประมาณ30 วิ
อืม
เราไปหาข้าวกินกันไหม
ฮะไม่ทันหรอก
อะไร
แล้วมันจะไหม้ไหมเนี่ย
ไม่ คนนะ พร้อมยัง
อืม
ตาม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 มา
เอาเปิดเปิดเลยเร็ว
ปั๊บ โอ้โห มาดูว่าชีสละลายไหม
อืม
อือหือ
โอ้เป็นกิวชีสจริงๆด้วยอ่ะ
เจ๋งอะ
อืมน่ากินอ่ะ
น่ากินปะ
อืม
น่ากินใช่ไหม
อืม
กินสิ
มา โอเคขอบคุณมากนะ
กินเลย
กินเลยเหรอ
เป็นไง
<laughs> อืม เหมือนจะเซเว่นเลยอ่ะ
หิวจังเลย
อ่ะทำกินนะนี่นะ
หิว
นี่นะอุปกรณ์ครบแล้วเนาะอืมขอบคุณมากนะ
หิว วิว วิว
ตอนแยกไข่แดง
ฮัลโหล เอออยากกินขนมกันเหรอ ขนมอะไรอ่ะ อ๋อยังไม่รู้ใช่ป่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง เออเดี๋ยว search ดูในเน็ตโอเค search วิธีทำ ขนมหวานเหรอ อืมโอ้เต็มเลย อืม ไข่ไก่ แล้วก็แยกไข่ ตีแป้ง แยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกัน ทำไงเนี่ย อืมเดี๋ยวไปซื้อไข่ก่อนละกัน ช่วยเขาหน่อยเซ
เฮ้ยอะไรอะ
ทำอะไรอ่ะ
เอาอะไรมา
ไข่อ่ะจะเอาไข่แดงอ่ะไปทำขนม
อ๋อไข่ ฮะ
ไปทำขนม
ทำให้ใครอ่ะ
ทำกินดิ
กินคนเดียวนะ
อืม
เฮ้ยอร่อยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งลองทำ
มีคนเคยบอกพี่มาแล้วว่าจะกินขนมให้อร่อยอะมันต้องกินกันสองคน
หรอสามได้ไหม
จริง สามก็ได้
ไปกินสามดีกว่าทั้งนั้น
ได้ปะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็
สามคน
มีสามคนมีพี่มีวิวแล้วก็มีพี่ โอเคอะ
อ๋อ โอ้ย
โอเคนะ เดี๋ยวก่อนคือจะเอามาให้พี่ทำอะไรพี่ทำขนมไม่เป็น
จะเอาไข่แดงเอาไข่แดงไปทำขนม
ฮะ เอาไข่แดงไปทำขนม
อืม
คือจะแยกไข่แดงเพื่อเอาไข่แดงเนี่ยไปทำขนม
ใช่
เอาช้อนตักไหมลองยัง
ลองแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันเละอ่ะไข่แดงมันแตกอ่ะ
เหรอ
อืม
น้องสารอ่ะไม่เป็นไรพี่ช่วย อืม
ทำได้ไหมอ่ะ อะไรเนี่ย
ขวดพลาสติก เชื่อว่าเราทำได้
แล้ว โอ้ทำยังไงอ่ะ
อ้าวง่ายนิดเดียวเดี๋ยวพี่ทำให้ดูแค่มีขวดพลาสติกก็สามารถที่จะแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวได้แล้ว เออเอาไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพราะว่าในขวดเนี่ยมันมีอากาศอยู่ปุ๊บ พอเราบีบปุ๊บไล่อากาศ
อืมแล้ว
พอเราไล่อากาศปุ๊บไปจ่อที่ไข่ปล่อยปุ๊บจะมีแรงดูดเข้ามา
เหรอ
ขวดจะดูดอากาศเข้ามาพร้อมยังครับน้องวิว
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วใช่ปะ
อืม
พี่จะเริ่มแล้วนะ
อืม
จัดไป
นี่
ไง
อุ้ยเดี๋ยวไปเอาที่เหลือมาให้พี่เมย์ทำดีกว่า
ฮะเอาไปพี่ทำ
เออ
มีกี่ฟอง
ก็ แผงนึงอ่ะ
แผงนึงเลยเหรอแผงนึงมีกี่ฟองนะ
อืม
แผงนึงมีกี่ฟอง30ฟอง
อืม
30ฟองไม่เป็นไร
โอเค
ก็ดีเอามาดิเอามาทั้งหมดเลยเอามา 4-5 แผงเลยก็ได้
ได้โอเค ได้ได้
เอามาเลยวิวยกมาเลยนะยกมาเลยนะ